สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะกำลังเดินทางไปที่ออฟฟิศ Brother กันนะครับโดยที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าออฟฟิศของ Brother เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ ไอ ที อันดับต้นๆของไทยเนี่ยเขากินอยู่กันอย่างไรนะฮะแล้วก็มีอะไรบ้างในนั้นซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเท่าที่ผมสืบทราบมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสามโซนสามจุดประเด็นด้วยกันประเด็นโซนแรกของเขาจะเป็นโซน service ซึ่งจะเป็นตึกแยกเลยอยู่ตรงข้ามนะก็เอาไว้ service ลูกค้าของ Brother ทุกคนนะแล้วก็โซนที่สองก็แน่นอนปกติเลยโซนคนทำงานเป็นออฟฟิศเป็นที่ที่พนักงานนั่งทำงานกันนะฮะแล้วก็โซนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโซน solution ก็คือจะแสดงเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Brother เนี่ยมาวางโชว์ว่ามีอะไรบ้างใช้งานยังไงเพื่อให้ ลูกค้าหรือใครที่สนใจ solution ของ Brother เนี่ยไปดูแล้วก็ได้จับต้องของจริงอืมแล้วก็จะได้รู้เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวไปกันครับ โอเคครับเราก็เข้ามาในออฟฟิศ Brother นะครับแล้วก็เนี่ย ออฟฟิศก็จะอยู่ชั้นยี่สิบเอ็ดนะทั้งชั้นเลยเป็นของเขาหมดโดยที่เนี่ยถ้ามองดูก็จะเป็นในนี้จะเป็นที่ทำงานออฟฟิศนะครับแล้วก็นี่เดินตามมานี่ นี่ก็จะเป็นถ้วยรางวัลต่างๆ นี่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของเขาละจะเป็นโซน home theater ไอ้ลำโพง บี เอ็ม บี นี่ก็ของเขานะเขาขายลำโพงด้วยเออก็มีเป็นที่นั่งไว้ให้พนักงานนั่งเออเฉยๆแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้เป็นนี่เป็น training room ซึ่ง Training Room เนี่ยจะเป็นห้องที่เขาใช้ประชุมใช้ training ของคนภายในบริษัทเนอะซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมที่บอกว่า Brother ขายลำโพงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า บี เอ็ม บี เป็นของ Brother เองนะเขาก็จะ ถือว่าเป็นห้องประชุมด้วยแล้วก็จะโชว์เป็น solution ผลิตภัณฑ์ของลำโพงเขาด้วยอืมเพราะฉะนั้นก็จะมีไมค์มีอะไรแล้วเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะมีพี่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลำโพงเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะครับแล้วก็นี่นี่นี่ Brother นี่เริ่ม เริ่มจากที่เริ่มเปิดธุรกิจที่ประเทศไทยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ เออบางคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ห้องประชุมก็จะมีชื่อห้องประชุม Solution ห้องประชุม Speed ชื่อเดียวบริษัทเราเลย แล้วก็ ห้องนี่คนเดินกวักไกวไปหมด คนของเราเองทั้งนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องโชว์ปรินเตอร์ตัวใหญ่พี่หลีตัวนี้กี่บาทนะครับ
ตัวนี้เป็นตัว จี ที เอ็กซ์ อันนี้ก็ประมาณเบาๆอยู่ที่หกแสนถึงเก้าแสนบาทอะค่ะ
อ่าถามพี่หลี เบาๆแต่มัน
เบาๆค่ะรถหนึ่งคัน
แต่มันคุ้มราคามันฉลาดมากเดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวตัวนี้กันเดี๋ยวค่อยตามดูคลิปต่อไปแล้วห้องนี้ผมชอบมากก็คือเป็นห้องล็อกไหม
ใช่
บุกไปเลยห้องสำหรับเครื่องจักร อีกหนึ่งธุรกิจของ Brother นะครับที่ไม่ใช่แค่ลำโพงกับปรินเตอร์คือเครื่องจักร ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องจักรโชว์ว่า จักรตัวใหญ่แล้วก็จะมีจักรตัวเล็กซึ่งนี่อยู่แถวๆนี้ มันก็จะรกๆหน่อยเพราะว่ามันคือความจริง เราบุกมาเลย นี่
เร็วมากๆ
นะฮะ ใช่แล้วก็เนี่ยแล้วเขาจะมีตัวอย่างผลงานให้ดูว่าจักรเขาทำอะไรได้บ้าง ถึงเวลาด้วยโอเค
โอเค ยังไง ได้ไหม
พร้อมยัง โอเคสามสองหนึ่งพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่กับเซียน บี เอ็ม บี ของ Brother เหมือนที่ผมบอกว่าผลิตภัณฑ์
แน่นอน
Brother มีลำโพงด้วย วันนี้เราแนะนำสองตัวที่เข้าถึงง่ายใช้งานง่ายสุดๆของ Brother เดี๋ยวจะให้พี่เอกมาพูดถึงว่าเต้าลำโพงตัวนี้กับไมค์ตัวนี้ มันโดดเด่นแล้วมันง่ายได้ยังไง
ครับ ก็สวัสดีนะครับทุกทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็น
เสือถือไมค์
รุ่นใหม่นะครับของทาง บี เอ็ม บี เลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวลำโพงใบนี้นะครับ ก็เป็นลำโพงชนิดที่เรียกว่าเหมือนกับว่าไซส์ขนาดกระทัดรัด สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีแต่ว่า สี่สิบ วัตต์เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างจะครอบคลุมพื้นที่ได้แบบว่า ห้าสิบหกสิบ ตารางเมตรได้เลยนะครับ ฟังก์ชันที่น่าสนใจหลักๆเลยนะครับ ก็คือว่าลำโพงสมัยนี้นะครับ ใช้แบบนี้เนี่ยใช้ฟังเพลงได้อย่างเดียวก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว บี เอ็ม บี ข้อดีคือเรามีช่องเสียบไมโครโฟนด้วย
อือฮึ
ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยอาจจะหาน้อยนะครับที่ไซส์ขนาดนี้แล้วมีช่องเสียบไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถจะปรับ volume แยกได้เลย ระหว่างเสียงดนตรีนะครับ หรือว่าตัวไมโครโฟน และตัวไมโครโฟนเนี่ยข้อดีคือ บี เอ็ม บี อ่ะ ดี เอ็น เอ เราเป็นร้องเพลงอยู่แล้ว อ่า ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีฟังก์ชัน Echo สำหรับไมโครโฟนด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ได้เหมือน two in one เลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปนะครับ
ฟังเพลงชิลๆ
ฟังเพลงชิลๆหรือนำไปร้องคาราโอเกะ
เหมือนลุงญี่ปุ่นอ่าเพราะแบรนด์เราแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่แล้วลุงญี่ปุ่นเลิกงาน
ใช่ ใช่ ใช่
ซะหน่อยร้องเพลงซะหน่อยโอเค
ซะหน่อยซะหน่อยที่บ้าน ซึ่งอันนี้เชื่อมต่อง่ายๆคือใช้บลูทูธ ดังนั้นถ้ามีทีวงทีวีอะไรที่เป็นสมาร์ททีวีอยู่แล้วเนี่ยต่อบลูทูธมาที่ลำโพงใบนี้ได้เลย
ได้เลย
ใช้ง่ายๆอ่าไมโครโฟนนี่ที่ถืออยู่นะครับก็ต้องบอกว่าชัดเจนนะ
ต่อมาไมโครโฟน อืม
เราได้ไมโครโฟนคู่เลยนะครับ ในแพ็กเกจที่มาแบบนี้นะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวรับ เรียกว่าตัวรับสัญญาณ receiver ตัวเล็กๆนิดเดียวนะครับ
เล็กมากๆเล็กมากๆอืม
ใช้ ยู เอส บี Type C นะครับในการชาร์จ และอยู่ได้ถึง หก ชั่วโมง อันนี้ก็สัก หก ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเพียงพออยู่แล้ว
ก็คอแหบคอแห้งแล้วล่ะพี่ร้องเพลงหกชั่วโมง
คอแหกคอแห้งแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนคู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำงานด้วยย่าน ยู เอช เอฟ
อืม
ซึ่งใครเล่นเครื่องเสียงนะครับ ต้องรู้อยู่แล้วว่าย่าน U เนี่ยเป็นย่านที่เสถียรนะครับ แล้วก็ระยะการใช้งานเนี่ยมี สิบถึงสิบห้า เมตรเนี่ยในขอบเขตที่ใช้งานเนี่ยได้เลย
อืม
ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับคลื่นความถี่ได้
ก็คือร้องไปเต้นไปก็ได้สิบห้าเมตรสบายๆแล้วก็
นะครับ สบายเลย
อากงอาม่า
อากงอาม่าหรือเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้อ่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เขาบอกอ่าเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ
อากงอาม่าเหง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 า ก็เสียบ ร้องได้เลย จริงๆให้เห็นลำโพง
แล้วพี่ก็ยืนอย่างเงี้ย
พี่พี่พี่หนี
พี่นั่งตัก
พี่หนีเหยียบไปไหน
One two two two
มันไม่เห็นของอ่ะ
ห้าไม่เอา
ไม่
ไม่เอาเลย เอาปกติ
ไม่ถึงเล่นวายแล้วพี่
ไม่เอาเลยไหม ถ่ายกันก็ได้
เสียง เข้าด้วยเสียงก็คือแบบว่า
เรียบร้อยทุกคนเป็นตากล้อง
นี่ ยัง บ้านนะครับเอาไว้ใช้ร้องเพลง ทุกวันนี้ฝึกร้องเพลงต้องฝึกได้ที่บ้าน แล้วก็หน่วยงานนะครับต่างๆ ที่อยากจะเอาไปทำพวกห้อง training นะครับอบรมสัมมนาก็ใช้ลำโพงตัวเล็กๆแบบนี้ได้เลย
ตอนนี้เขากำลังถ่ายคลิปกันอยู่นะครับ รีวิวลำโพง บี เอ็น บี เดี๋ยวไปรอดูได้นะครับ เป็นลำโพง ขนาดเล็กพกพาได้ แล้วก็ใช้งานดี แล้วก็มีเพิ่มเติมคือเป็นไมโครโฟน ไวเลส มันจะเป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้ เสียบปุ๊บ ร้องเพลงได้ทุกที่ ยอดเยี่ยมสุดๆครับ ก็จริงๆก็ถ่ายได้ไม่ค่อยเยอะมากนะ ให้ดูคร่าวๆว่าบริษัท ไอ ที ชั้นนำเนี่ย ออฟฟิศเขาประมาณนี้กัน ก็มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้ดู แล้วก็จะมีที่นั่งทำงานของคนนะ ห้องประชุมแน่นอน เพราะว่ามีใช้ประชุมลูกค้า ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในโซน relax ของเขาแหละ ก็จะมาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ มันไม่ได้ละเอียดอะไรมาก แต่ว่าถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมในออฟฟิศหรือว่าผลิตภัณฑ์ Brother เนี่ย ลองบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำอะไรเพิ่มเติมให้ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้เตรียมกันนะ เราก็บุกจริงๆเตรียมนิดเดียวเองเมื่อบอกว่าเช้าเอ้ยพี่เดี๋ยววันนี้ออฟฟิศว่างไหมขอพาพาไปดูหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวสินค้า Brother ต่อๆไปหลายคลิปอยู่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ ก็งั้นประมาณนี้ขอบคุณครับ